เชื่อว่าหลายคนตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วง work from home ซึ่งบางบริษัทอาจจะใช้วิธีสลับทีมทำงานก็ได้ แต่อุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งของคนที่ work from home คือความขี้เกียจฟังแล้วอาจจะดูเป็นคำที่รุนแรงจัง แต่อยากให้เปิดใจยอมรับว่าคนเราทุกคนมีความขี้เกียจอยู่ในตัวเอง แน่นอนจะมากจะน้อยก็มีอย่างแน่นอน และยิ่งถ้าต้องมาทำงานที่บ้าน ซึ่งมีสิ่งอำนวยเอื้อที่จะทำให้เรารู้สึกขี้เกียจได้ง่ายๆ ก็ยิ่งเป็นความท้าทายที่จะทำให้เราลุกขึ้นมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นเราจะขอแนะนำวิธีที่จะช่วยให้คุณเอาชนะไอ้เจ้าตัวขี้เกียจนี้ให้ได้ จึงจะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำไปใช้ได้ตลอด แม้จะไม่ได้ work from home แล้วก็ตาม ผลเสียจากความขี้เกียจ แต่ก่อนจะไปถึงวิธีเอาชนะความขี้เกียจ ลองดูก่อนว่า ถ้าเราขี้เกียจจะส่งผลเสียในเรื่องอะไรบ้าง ความขี้เกียจนั้นบั่นทอนความคิดสร้างสรรค์ ยามที่คุณขี้เกียจ คุณมักจะอยากนั่งนิ่งๆ และไม่อยากทำอะไรเลย ซึ่งจะส่งผลต่อจิตใจของคุณ และทำให้คุณหยุดที่จะเติมเสริมความรู้ใหม่ๆ และการหยุดคิดก็จะทำให้คุณล้มเหลวในความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ความสามารถในการรับข้อมูลใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆ ของคุณก็จะลดลง ดาวลง เพราะว่าจิตใจของคุณขึ้นสนิมไปกับข้อมูลเก่าๆ ที่ไม่ได้ถูขัดเกลาหรือเพิ่มเติมอะไรใหม่เลย ความขี้เกียจอาจส่งผลร้ายต่อสุขภาพ เพราะความขี้เกียจอาจทำให้ไม่มีการขยับด้านกายภาพ และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ เนื่องจากไม่มีการขยับด้านกายภาพ กล้ามเนื้อหรือว่ากระดูก คุณจะแข็งไม่ยืดหยุ่นและไม่มีการเติบโตหรือขยับที่ดีพอ จึงอาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพในช่วงอายุยังน้อยได้ ซึ่งหากว่าเกิดปัญหาด้านกายภาพแล้ว ร่างกายแล้ว แน่นอนว่าจะนำมาซึ่งปัญหาทางสุขภาพจิตด้วย พูดง่ายๆว่าส่งผลเสียต่อภาพรวมของสุขภาพของคุณนั่นเอง ความขี้เกียจลดทอนความทะเยอทะยาน เพราะความขี้เกียจจะมักจะบอกให้คุณไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆ ซึ่งแม้ว่าคุณจะมีเป้าหมายในการทำงาน แต่มันก็เป็นการยากที่คุณจะทำงานให้ถึงเป้าหมายตามที่ต้องการ และความขี้เกียจจะทำให้คุณติดนิสัยให้ทำงานไม่ถึงเป้าหมาย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของคุณในอนาคตได้ ความขี้เกียจทำให้ละเลยคนรอบข้าง เพราะความขี้เกียจทำให้คุณเพิกเฉย ไม่สนใจคนรอบตัวในชีวิตของคุณ ทำให้คุณไม่สนใจที่จะใช้เวลา หรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ คุณจะรู้สึกอยากหลีกเลี่ยงพบปะกับผู้คน และอยากแยกตัวออกจากคนอื่นๆ ซึ่งอาจนำไปสู่ความ โดดเดี่ยวและเหงาได้ และสุดท้ายอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกที่เป็นลบต่อตนเอง ลดทอนช่วงเวลาอันมีประสิทธิภาพลง เมื่อคุณกลายเป็นคนขี้เกียจ เวลาส่วนใหญ่ของคุณมักจะเสียไปกับความสูญเปล่า อาจจะทำให้คุณพลาดช่วงเวลาสำคัญที่มีค่าในชีวิตมากมาย มากไปกว่านั้น ความขี้เกียจยังเป็นสาเหตุทำให้คุณทำงานแบบผัดวันประกันพรุ่ง งานส่วนใหญ่จะล่าช้าเกินกำหนด และนับแต่วินาทีที่คุณเริ่มขี้เกียจ คือช่วงเวลาที่ลดทอนเวลาอันมีค่าของคุณไปทุกๆนาที 11 วิธีในการเอาชนะความขี้เกียจ ข้อที่ 1 ย่อยงานใหญ่ งานยากให้เล็กลง โดยส่วนใหญ่คุณมักจะหลีกเลี่ยงงานยากๆ เพราะว่าคุณมักจะคิดว่า มันใหญ่และซับซ้อนเกินไป คุณจึงรู้สึกกลัวที่จะทำหรือกลัวว่าจะทำไม่สำเร็จดังนั้น เมื่อคุณเริ่มทำงานที่ทั้งใหญ่และยาก ลองแยกย่อยมันลงมาให้เล็กลง คือแทนที่จะทำงานชิ้นโตๆทีเดียวเลย คุณอาจจะ create โดยแยกย่อยมันลงมา เป็นงานที่จำเป็นทีละส่วนทีละส่วน จนมันค่อยๆ complete เสร็จทุกส่วนไป ซึ่งวิธีแบบนี้จะช่วยแก้ปัญหาความขี้เกียจได้ เพราะการแตกงานให้เล็กๆลง จะทำให้ความรู้สึกว่างานไม่ยากและทำเสร็จในเวลาไม่มากนัก ข้อที่ 2 ค้นหาต้นเหตุแห่งความขี้เกียจ เมื่อคุณเริ่มรู้สึกขี้เกียจ ลองนั่งทบทวนความรู้สึก และทำความเข้าใจกับตัวเองให้ดีๆว่า จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรกับความรู้สึกนั้น เพราะบางทีความขี้เกียจอาจจะมีเหตุผลบางอย่างอยู่เบื้องหลังก็ได้ คุณอาจจะต้องนั่งหาเหตุผล ซึ่งหาเหตุผลถึงสาเหตุที่มันเกิดขึ้น เช่น คุณรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกไม่มีแรงบันดาลใจ รู้สึกว่างานมันล้นมือเกินไป หรือว่ากลัวที่จะทำงานนั้นๆ และบางครั้งเหตุผลของความขี้เกียจก็อาจจะมาจากปัญหาเล็กๆ ที่คุณอาจจะนึกไม่ถึง และก็แก้ไม่ยากก็ได้ ดังนั้นเมื่อคุณทราบถึงสาเหตุของความขี้เกียจแล้ว คุณก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุด และจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ข้อที่ 3 การตั้งเป้าหมาย เมื่อคุณได้ตั้งเป้าหมายหรือตั้งเป้าหมายสำเร็จเอาไว้ ก็จะทำให้คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่มุ่งไปสู่จุดหมายได้ เพราะถ้าคุณใช้ชีวิตหรือทำงานโดยปราศจากเป้าหมาย หรือไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรเลย ก็จะกลายเป็นเหยื่อของความขี้เกียจ แต่การตั้งเป้าหมายเอาไว้ ก็จะทำให้คุณมีจุดหมาย และมีแรงบันดาลใจที่จะก้าวไป ที่สำคัญคืออาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่คุณเซตเป้าหมายไว้ตลอดการทำงาน รวมไปถึงตั้งเป้าหมายความฝันของคุณ ซึ่งหากทำเป็นกิจวัตรก็จะทำให้ลดความรู้สึกขี้เกียจน้อยลงไปทีละน้อยทีละน้อยได้ ข้อที่ 4 มีแรงกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา บางครั้งความขี้เกียจจะมาจากการที่คุณไม่มีแรงกระตุ้นที่ดีพอในการทำงาน ดังนั้นอีกวิธีหนึ่งคือคุณต้องหาแรงกระตุ้นในการทำงานให้เจอ เพื่อให้มีแรงบันดาลใจที่จะลุกขึ้นมาทำงาน แน่นอนว่าในเบื้องต้นมันสุดแสนจะยากที่จะเอาชนะความเฉื่อยชาของตัวเอง แต่หากว่าคุณได้ก้าวข้ามมันไปได้ แล้วคุณก็จะสามารถทำทุกอย่างได้ง่ายขึ้น และเมื่อเอาชนะได้แล้วคุณก็จะสามารถมุ่งไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้ ทิป หากคุณรู้สึกว่าหมดแรงกระตุ้นในการทำงาน ลองนั่งหลับตาแล้วตั้งสมาธิสัก 5 วินาที แล้วจินตนาการว่าถ้างานของคุณเสร็จ คุณจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง มันจะช่วยให้คุณเข้าใจถึงงานและไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น ข้อที่ 5 คิดถึงอนาคต ไม่แปลกที่จะมีบางเวลาที่เรารู้สึกขี้เกียจ แต่ก็อย่าให้มันนานนัก อาจจะพักเล็กน้อย คิดทบทวนตัวเองสัก 5 นาที เพื่อมองว่าอะไรคืออนาคตที่สำคัญของคุณ และเมื่อมองเห็นแล้ว ประโยชน์ที่จะได้รับหากทำงานเสร็จ และถ้าได้ขจัดความขี้เกียจออกไปล่ะ คุณจะมีแรงที่จะโฟกัสในงานทำงานต่อไปได้ จะช่วยทำให้คุณมีแรงกระตุ้นที่จะทำงาน และหลีกเลี่ยงที่จะติดกับดักแห่งความขี้เกียจนั้น ข้อที่ 6 ทำทีละอย่าง เวลาที่คุณรับงานมาหนักๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะทำให้คุณไม่สามารถเคลียร์งานได้เสร็จ การรับงานมากจนเกินไปมีส่วนทำลายขวัญและกำลังใจในการทำงาน ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้คุณอยากจะหลีกหนีจากงาน และรู้สึกขี้เกียจ ดังนั้นถ้าคุณพยายามรับงานทีละน้อย และโฟกัสทีละอย่าง ก็จะทำให้สามารถทำงานได้ลุล่วง เพราะง่ายที่จะจัดการ ที่สำคัญคือแรงกระตุ้นลักษณะนี้จะทำให้คุณมีสติและความขี้เกียจ ความขี้เกียจก็จะไม่มีผลใดๆกับคุณ ข้อที่ 7 พักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอ บ่อยครั้งที่เวลาที่เรารู้สึกขี้เกียจจะทำให้รู้สึกว่าอยากพักหรือหยุดบ่อยๆ ซึ่งท้ายสุดจะนำมาสู่อาการขี้เกียจหรือขาดพลังงาน แรงกดดันหรือความเหนื่อยล้าจะทำให้ไฟในการทำงานค่อยๆมอดทีละน้อย ทีละน้อย ดังนั้นการพักผ่อนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับตัวเอง อาจจะเป็นการพักทีละน้อย ระหว่างทำงานเพื่อทำให้ไม่เครียดหรือกดดันจนเกินไป การพักเบรกระหว่างทาง คุณจะรู้สึกรีแลกซ์และผ่อนคลาย และงานที่ออกมาก็จะปราณีตมากขึ้นด้วย มากไปกว่านั้น คุณจะรู้สึกเหมือนได้เติมเต็มพลังงาน และมีแรงกระตุ้นให้ทำต่อไปจนเสร็จสิ้น หรือจบงานในแต่ละวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ ก็มีส่วนเติมเต็มพลังงานให้แก่การทำงานเช่นกัน จะทำให้คุณรู้สึกขี้เกียจได้ในตอนเช้า มีผลต่อพลังงานในการทำงาน ดังนั้นทั้งการพักผ่อนและการนอนหลับอย่างเต็มประสิทธิภาพจะมีผลช่วยให้ลดความรู้สึกขี้เกียจได้ ข้อที่ 8 ออกกำลังกาย ประโยชน์ของการออกกำลังกายมีมากมายนับไม่ถ้วน และหนึ่งในนั้นก็คือ การที่ทำให้คงพลังงาน Energy ไว้ 24 ชั่วโมงในทุกๆวัน ยิ่งถ้าคุณออกกำลังกายทุกวัน เป็นประจำจะช่วยให้การไหลเวียนโลหิตและการเจริญเติบโตของเมตาบอลิซึม นอกจากนี้การศึกษายังพบว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยขจัดอาการขี้เกียจอีกด้วย แม้ว่าจะเกิดขึ้นกับคนวัยกลางคนแล้ว ก็ตาม การออกกำลังกายจะช่วยให้คงพลังงานเอาไว้ได้ตลอดทั้งวัน สามารถเอาชนะความขี้เกียจได้ระหว่างวันของการทำงาน ซึ่งถ้าตอนนี้ใครยังลังเล เรื่องการออกกำลังกาย ไอเดียของความลดความขี้เกียจก็น่าจะเป็นแรงผลักดันให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายวันนี้ได้แล้วนะคะ ข้อที่ 9 หนีจากสิ่งยั่วยุที่ทำให้สมาธิไขว้เขว ระหว่างการทำงานอาจจะมีสิ่งยั่วยุเย้ายวนใจให้คุณหลุดจากโฟกัสได้ ระหว่างที่คุณทำงานเช่น การไถมือถือเล่น หรือลงไปคลุกกับน้องแมวที่บ้าน พูดคุยกับสัตว์เลี้ยงเป็นต้น ซึ่งสิ่งยั่วยุเหล่านี้จะทำให้คุณเสียเวลาทำงานไปมากทีเดียว ดังนั้นจึงควรที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทาง หรือโอกาสที่จะทำให้ไปพบกับสิ่งยั่วยุดังกล่าว เพราะจะทำให้คุณเสียสมาธิได้ง่าย และสูญเสียเวลาที่จะได้ทำงานตามเป้าหมายหรือทำงานที่อยู่ตรงหน้า ดังนั้นหลักพื้นฐานเลยก็คือหนีออกจากสิ่งยั่วยวนที่ก่อให้เกิดความรู้สึกขี้เกียจนั่นเอง ข้อที่ 10 ทำงานน่าเบื่อให้สนุก หลายครั้งคุณยอมจำนนต่อความขี้เกียจเพราะงานมันน่าเบื่อ หรืองานที่หมักหมมจนพอกพูนใช้เวลามากกว่าที่จะทำเสร็จ ดังนั้นเพื่อไม่ให้รู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่ตรงหน้า ก็อาจจะต้องหาวิธีการค้นหาหรือสร้างสรรค์ไม่ให้มันรู้สึกเบื่อก็ได้ เช่น การเปิดเพลงฟังระหว่างที่ทำงาน หรือการสร้างแรงกระตุ้น แรงบันดาลใจด้วยการฟังพอดแคสต์ดีๆ วิธีนี้ก็จะช่วย spark energy ให้กลับมาสะสางงานต่างๆได้ดี ข้อที่ 11 การให้รางวัลกับตัวเอง การให้รางวัลกับตัวเอง เล็กๆ น้อยๆ จะช่วยทำให้รู้สึกกระตุ้น ให้อยากทำงานให้สำเร็จ เพราะคุณจะตั้งหน้าตั้งใจ รอที่จะได้อิ่มเอมกับรางวัลที่จะได้รับ ซึ่งรางวัลนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเป็นของชิ้นใหญ่ หรือของแพง อาจจะเป็นแค่เค้ก1ชิ้น ไอศกรีม รสช็อกโกแลต หรือแม้แต่การดูซีรีส์ดีๆ สักหนึ่งตอน ก็ได้ การให้รางวัลกับตัวเองจะสร้างแรงกระตุ้นให้คุณก้าวข้ามความขี้เกียจ และสามารถจัดการกับงานตรงหน้าได้ง่ายขึ้น แล้วยังเป็นวิธีที่จะทำให้คุณไม่ต้องทำงานแบบผัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไปด้วย บทสรุปถึงแม้ว่าความขี้เกียจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร และทุกๆคนก็สามารถมีวันที่อยากชิลๆ อยากพักผ่อน อยากผ่อนคลายได้ ในวงเล็บอย่างเช่นบทความนี้เกี่ยวกับความขี้เกียจก็น่าสนใจมาก วิเคราะห์พฤติกรรม ทำไมคนขี้เกียจยังมีโอกาสประสบความสำเร็จไม่ต่างกัน ในวงเล็บปิด อย่างไรก็ตาม ถ้ามันกลายเป็นกิจวัตรไปแล้วคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ดังนั้นก็ควรที่จะเอาชนะแล้วก้าวข้ามผ่านความขี้เกียจตรงนั้นให้ได้ และบางทีสิ่งนี้อาจจะมาช่วยเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของคุณ ทำให้คุณสุขภาพดีขึ้น ทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงานก็ได้ และถ้าคุณคิดว่าคุณเริ่มขี้เกียจมากไปแล้วนะ ก็อาจจะลองทำตามทิปนี้ดู ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็สามารถส่งต่อให้เพื่อนกับคนใกล้ตัวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้เช่นกันค่ะ